เออ ผักสลัดลูก จะเอาเหรอ <laughs> อ่ะไปดูต่อสิ เออ เก่งจังเลย อ่ะไปดูต่อเร็ว อ่ะมาเร็ว เออ ผักสลัด เอาไปเก็บที่เดิม เอาไปเก็บที่เดิมลูก อ่ะไป ผักบุ้งลูก อันนี้ผักบุ้งลูก
อันอันนี้คือยังยังไม่รวม
อ่ะไปแล้ว
ไม่รวม
อันนี้แอปเปิลลูก แอปเปิล อันนี้ coconut มะพร้าวอ่ะลูก อืม no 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 เล่นป้ายไม่ได้ อุ้ยดูปลาสิลูก ดูปลา พี่มิวดูปลาเร็ว ปลานี่ปลา ตัวอะไร ปลา เออ ปลา อันนี้ผักสลัด <laughs> อ้วน ไม่เอาไป มาเก็บที่เดิม เก็บที่เดิม เร็วๆ ซูกินี่ลูก เอาเก็บที่เดิมเนาะ เออ ชอบเหรอลูก ชอบเหรอ ชอบ อ๋อ อยากกินยำยำเหรอ อันนี้เห็ดเข็มทองลูก ไม่เอาไม่บีบ ไม่บีบ เดี๋ยวเขามาว่านะ no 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 เออ ครับ ครับลูก อันนี้กวางตุ้งลูก เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ละ เอาเก็บที่เดิมเร็ว วางที่เดิมเลยลูก